ขณะนี้ได้ฤกษ์ดีเป็นเวลามงคล 9:09 น.นะครับถึงเวลาที่เราจะจุดธูปจุดเทียนเพื่อบอกกล่าวต่อเราเทพยดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์กราบขออนุญาตทุกท่านนะครับ อายะ นะโม โอม สีคเน สายะ นะโม อวิทินตจิตตา บารมี อันตรายจงอย่ามาย่ำยี โรคภัยไม่มีมาพิทา โอจงสมบูรณ์ผลพ้นเป็นมงคลสวัสดี สมกับความมุ่งมา่ปรารถนาทุกๆประการเธอ ทองประกายแสดนำโดยช่องวัน 31 รวมกับบริษัทเชน 2561 จำกัด จับต่อกันนะครับเมื่อพร้อมแล้วจุดนะครับเรียนเชิญทุกคน เดี๋ยวเรียนเชิญทุกท่านนะครับจับมาพร้อมกันนะครับ เทียนสีแดงเป็นตัวแทนของพระอาทิตย์นะครับหมายถึงพลังแห่งการเริ่มต้นผู้นำ เทียนสีเหลืองคือพลังแห่งการชื่นชมความงดงามแสงสว่างยามกลางคืน เทียนสีชมพูคือพระอังคาร คือพลังแห่งการเติบโตการขยับขยายเทียนสีเขียวคือพระพุธเป็นตัวแทนของการพูดการเจรจา เทียนสีส้มนะครับ เป็นเทียนของพลังแห่งครูบาอาจารย์การเรียนรู้ เทียนสีฟ้าเป็นเทียนของความสมบูรณ์การเสียสละความเพียบพร้อม เทียนสีม่วงเป็นตัวแทนของพระเสาร์คือความมั่นคงความอดทนความอดกลั้น เทียนสีดำเป็นตัวแทนของพระราหูคือโชคลาภและการเงินเทียนเล่มสุดท้ายนะครับคือเทียนสีขาวนะครับก็คือพระเกศพลังของบุญกุศลนะครับขอทุกคนยืนล้อมรอบล้อมโต๊ะเลยนะครับเราจะได้อธิษฐานต่อเทียนพร้อมๆกันนะครับขอช่างภาพหลบนิดนึงนะครับขออนุญาตให้คุณนิพนธ์อยู่ใต้โต๊ะนะครับ เราจะได้กล่าวคำอัญเชิญเทพยดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์พร้อมๆกันนะครับเรียนเชิญทุกท่านนะครับนักแสดงทุกท่าน ขอพื้นที่พอไหมครับตรงนี้ก็ได้นะครับ ครับ เสื้อละ3 ลาครับ
พี่ก้องจะยืมบาร์โฮสของไหม
สามแล้ว นะครับ นะครับ ครับ ต่อได้เลยนะครับดอกไม้อยู่ที่ทั้งสี่ท่านนะครับทุกท่านสามารถ การโปรยข้าวตอกดอกไม้หมายถึงการผลิดอกออกผลเดินรอบโต๊ะนะครับ หมายถึงเวียนรอบเขาพระสุเมรุคือเขาแห่งความสมบูรณ์นะครับ เวียนรอบบรรจบนะครับ พิธีบวงสรวงเปิดกล้องละครเรื่องทองประกายแสดนะครับมาถึงช่วงสุดท้ายของพิธีการเตรียมโปรยดอกไม้ก่อนที่จะขอพรนะครับ ทองประกายแสดนำโดยช่องวัน 31 คุณกรณเกียรติวีรวรรณและคุณนิพนธ์อยู่เนนร่วมกับบริ